ดาวพุธเตรียมยกเข้าราศีตุลในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับสามราศี คฑาชินบัญชรเผยว่าปีนี้จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสที่ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าในทั้งเรื่องงานและการเงิน แต่ละราศีจะได้รับผลกระทบอย่างไร ราศีพฤษภ ปีนี้คุณจะมีโอกาสที่ดีในการตกลงสัญญาและการเจรจาต่างๆทำให้งานของคุณเด่นๆที่สุด เตรียมตัวเพื่อรับรางวัลหรือการรับรู้ที่น่าตื่นเต้นกันเถอะ ราศีกุมภ์ การเดินทางไปต่างประเทศหรือการศึกษาต่ออาจเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นในปีนี้ส่งออกของคุณก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆด้วย ราศีตุล ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านคุณอาจได้รับโอกาสที่ดีๆทั้งเรื่องงานและการเงินจงเตรียมพร้อมใจเพื่อก้าวข้ามขอบเขตส่วนตัว และนี่คือสิ่งที่สำคัญ การทำบุญสำหรับผู้ป่วยผู้พิการและโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจะช่วยเพิ่มพลังและดีใจให้กับตัวคุณเองจงอย่าลืมสวดบทมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูพรหมปัญโยเพื่อเพิ่มพลังบวกในการเปลี่ยนแปลงในปีนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนี้อาจไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายสำหรับทุกคนอย่างไรก็ตามการเตรียมตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าในชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่คุณสามารถทำได้ จงเชื่อมั่นในตัวเองและเติมพลังใจให้ตัวเองในปีนี้ คุณคิดว่าดาวพุธจะนำความโชคดีมาให้กับราศีของคุณหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ